นี่ไง ลูกใหญ่ไหม เกือบเท่าไข่ไก่เลย
วันนี้ฮักเกอร์จะมารีวิวเห็ดครับ เห็ดไปอยู่ได้ดีครับ เด็กเห็ดไปไม่
นี่ไง นี่
เฮ้ยนี่ไงเห็ดครับกลายเป็นขาวๆเลย
อันนี้
อย่างนี้นะ
ต้องกลางตอนเย็นพุ่นแหละ
ใช่ เอ๊ะ
ยังไม่โตเลย
อืมใช่เนี่ย
ต้องตอนเย็นพุ่นแหละ มีไหมเนี่ยข้างบน
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงกำลังออกเล็กๆอยู่ เนี่ยกำลังออกเล็กๆยังไม่โตยังเก็บไม่ได้
เราต้องใช้มีดปาด
รอมันโตอีกหน่อยตอนเย็นลูกให้มันโตก่อน
แล้วตังเดี๋ยวไปไปดูจากบุ้งสิ
ปกไว้ก่อน
มีกี่แปลงครับ
เอ้ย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 มาดูตรงนี้แล้ว
เอาไม้ออกก่อน
ไม่ออกมาได้
นี่เอาต้องเปิดก็ได้เอาขี้ขี้ฟางดู เนี่ย อันนี้ใหญ่ละนี่โตละ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
อันอย่างอ่ะ
เนี่ย
อุ๊ย
อุ้ย
มันปักก้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวก่อนเอาขี้ฟางขึ้นไปก่อน
นี่ไง
อย่าไปเหยียบของย่าเดี๋ยวก่อน
จะมารีวิว แต่แหกไปไป ค่ะอันนี้แหกใหญ่ ครับแต่อันกุ้งมันไม่ใหญ่อันนี้มันใหญ่อยู่ครับ แต่แหกที่มันแค่ใหญ่อะ เราเอาออกได้ยังไงเนี่ย
เนี่ยมันจะเป็นเห็ดอยู่เนี่ย
ป้าอันนี้ทำไมมันอยู่แต่ข้าง
จะไปจับมันจะไปจับจะไปจับ
ไม่ข้างใน ทำไม อัน มันทำไมมันอยู่ในนั้นอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
มันอยู่ข้างในลูก
ใช่
มันอยู่ด้านปุ่นแหมมาแจ๊กอะ
อยู่ เอาปกไว้ก่อน เราไปดูผมด้านหนึ่ง
เหรอ
เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่ง
หนึ่ง
ด้านนี้ด้านนี้ก็มี
ใหญ่ไหม นี่ใหญ่ไหมพ่อ
ครับเดี๋ยวพ่อเอาไม้ออกก่อน คือเรื่องของเรื่องมันกำลังจะออก นี่
อู้
อันนี้ใหญ่มาก
เมื่อกี้จริงที่เจ้าบอกว่าบอก
ตะว่าบะเจ๊ไงอี
นี่ไง นี่เริ่มบานแล้ว
ของเรา
โอ้
นี่มันบานแล้ว
ตะว่าบะเจ๊ไงอีนะเนี่ย
นี่มันบานแล้ว
อันนี้มันใหญ่แค่นี้เลยเหรอ ใหญ่แค่ไข่ไก่เลยเหรอ
เหมือนไข่ไก่เลย นี่มันบานแล้ว
ใช่ หนูใหญ่เลยแม่ โอ้ เต้าเต้าตู่แมงมุมเลยเนี่ย
เดี๋ยวพ่อเอามีดมาปาดออกก่อน
ฮัตเตอร์ ฮัตเตอร์ฮัตเตอร์ถามว่าว่าเต้าตู่แมงมุมเลย
ครับ แต่ว่าอย่าหักเอาเอาปาดออก
ปาดครับก่อยๆปาด
โปกไว้ก่อน โปกไว้ก่อนพ่อเตอ
มัน
เดี๋ยวเราโปกไว้ก่อน ที่จริงขาวๆเนี่ยแม่น มันจะเป็นเห็ดหมดอะ เนี่ยแม่นหมด
มาใจนะ มันโดนแดดก็ตรงเนี้ยมันเลยออกตะคืนตะวามาฟอมันจี้ใหญ่อีน่ะ
เออ โปกไว้ก่อน
สองแปลงนี้เราใช้งบไปกี่บาทแล้วครับ
ค่าเชื้อประมาณสองร้อยแปดสิบ
สองแปลงนะ
ใช่แล้ว ฟางเราเก็บทุ่งนา
เดี๋ยวเราจะขยายอีกเนาะ เราจะทำอีกกี่แปลงครับ
<laughs> ประมาณห้าแปลง
ห้า ห้าแปลง
นี่ไง ลูกใหญ่ไหม เกือบเท่าไข่ไก่เลย
อันนี้บานแล้วอ่ะ
บานแล้ว
มันมีแล้วแหละ
มันแม่ว่ามันน้อยอยู่ มันบอกพอเก็บเถอะ
เอ๊ะ ถ้ามันออกก็น้อยอีเขากับว่าตันได้ขาย ทุกคนอย่าลืมกด subscribe เปิ้นเปิ้นเจ้าจะไปลืมกด subscribe ให้ช่องตุ๊ดตูด้วยนะเจ้า กดกันนักๆเลยนะเจ้า กดตรงนี้เลยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า กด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 